โอเค มาแล้วฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกๆคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันที่ยูฟ่าเบ็ดนะจ๊ะ โอเค ของเกมนี้นะฮะ คลิปนี้ ไป ทุนที่เตรียมมาคือ500โอ้โห เกมนี้บอกเลยว่าไม่เคยคิด <laughs> ฟีเจอร์พิเศษนะฮะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้ เหรียญทองนักสัตว์ มากมายไม่สิ้นสุดยัดเค รางวัลใหญ่มูลค่าถึง 888 เท่า กูเล่นเกมนี้มาหลายรอบแล้ว กูไม่เคยได้เลย แต่แล้วก็มีประมาณนี้นะฮะ ซึ่งไม่รู้เลยว่าตรงนี้คืออะไร โอเค ลายของเกมนี้ก็มีทั้งหมด 20 รูปแบบเลยนะครับผม ไปเล่นกันเลยดีกว่า โอเค อัตโนมัติไปก่อนไป อุ้ย ได้10อันนี้เลยเหรอ แน่นอนนะฮะ การเดิมพันหรือเบ็ดของผมนี่มันอาจจะแบบ ขัดหูขัดตาของ หลายๆท่านหลายๆคน ไม่ใช่อะไรหรอกขัดตากูด้วยนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกทุนมันเตรียมมาน้อย มันก็ต้อง ปูทางไปแบบนี้ก่อน ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ไม่ใช่แบบพกมา500แล้วมึงก็แบบลง500เลย ไม่ใช่ ก็ต้องดูลาดเลากันก่อนดิวะ อะไรปะ ของมัน ไม่ใช่ว่าต้องมีเลยอ่ะ มันต้องดูลาดเลาก่อน มันต้องดูเช็คของก่อนดีเวลาไปซื้อของเหมือนกัน เราก็ต้องดูสภาพร่างกายของสินค้า เราต้องใส่เหมือนอย่างรองเท้าอ่ะ ใส่ปุ๊บวิ่งเลยฮะ วิ่งเช็คดอกยาง เช็คดอกยาง มันอย่างหลายๆคนที่ไอในคลิปพวกฝรั่งเขาทำกันนะฮะ ก็ถือว่าเท่ดี นะ ถ้าเป็นในไทยนี่คือแน่นอนฮะ โดนเตะโดนตีกันหมดแล้วอ่ะ คือในไทยนี่ทำไม่ได้อะไรแบบนั้นอ่ะ เห็นปะมันไม่มีอะไรเลยเกมเนี้ย คือมันฟีเจอร์ไอเหรียญนักสัตว์อ่ะ คือมันถามหน่อยมันทำอะไรได้อะ มันทำอะไรได้ นี่ไง กูเพิ่งได้ ตั้งแต่เล่นมานี่เพิ่งเคยได้เนี่ย เอา ลงมาดิครับ อย่าไปทางขวาไป ได้อยู่ โอ้ย ไปทาง โอเค ซ้าย โอ้โห แล้วไปทางนั้น อุ้ย อุ้ย ยังไงอะ เฮ้ย ไปทางนี้ โอ้โห หมดแล้ว มันเป็นเปรียบเสมือนวายเหรอสัญลักษณ์เนี้ย รางวัลใหญ่ ได้เท่าไหร่อ่ะ เนี่ยไม่เคยได้นะเพิ่งเคยได้ครั้งแรกนั้นนะเท่าที่จำได้นะเพราะว่าเกมนี้ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยเล่นอยู่เล่นเข้ามาให้ทุกคนได้เห็นว่าเกมนี้เดี๋ยวแม่งก็ถามกูว่าทำไมไม่เล่น ก็เพราะมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย หยุดไปก่อน เพื่อเบ็ดไป เทอร์โบไปด้วย กลับมา500เหมือนเดิมนะเมื่อกี้ ดูดิว่า bet 10 บาทเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ ซึ่งเราเห็นแล้วเราเห็นฟีเจอร์ของเกมนี้แล้วคือมีฟีเจอร์เดียวถ้าได้เหรียญปุ๊บก็อย่างที่เห็นเลย แล้วแต่มันจะวิ่งไปทางไหนนะฮะแต่ส่วนมาก แน่นอนนะฮะส่วนมากมันจะวิ่งไปทางขวาแน่นอนมันคงไม่วิ่งมาทางซ้ายหรอกถ้าวิ่งมาทางซ้ายเนี่ยคือเราได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าส่วนมากเกมนี้มันจะอ่านจากซ้ายไปขวานะฮะ แต่ก็มีเกมที่ว่าอ่านได้ทั้งสองทางก็มีนะฮะอ่านได้จากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็มีนะฮะอ่านตรงกลางก็ได้นะฮะขอแค่ลงติดกันนะครับผม3ช่องขึ้นไป จะได้อะไรหรือเปล่าเนี่ยคือมันออกไปแล้วไงเข้าใจปะ เสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมนะเพราะว่า <coughs> พอได้เล่นเกมกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าเสียงไม่เหมือนเดิมนะเพราะว่าหูฟังที่เคยใช้ เป็นของค่าย ค่ายเขียวนะฮะเขียวดำเขียวดำถ้าโอ้ยได้ว่ะ เป็นค่ายแต่ลงช่องเดิมเป๊ะเลยเป็นค่ายเขียวอย่างที่บอกไปมันหัก ไปทางซ้ายดีครับพี่ เอ้า แค่นี้เหรอ โอ้โห นั่นแหละฮะมันหักเลยอ่ะ หักจริงๆ ซึ่งใช้ยังไม่ถึงปีนะครับผม ตอนแรกก็นึกว่าจะเหมือนแบบค่ายอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบใช้พอหมดประกันปุ๊บก็พังเลยแต่อันนี้คือแบบแม่งยังไม่หมดประกันเลยยังไม่ถึงประกันด้วยซ้ำพังแล้วไม่พังหรอกมันหักครับผม คือมันใช้พัสดุอะไรก็ไม่รู้ คือบ่นไปแล้วแหละบ่นไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ไม่รู้เว็บไม่รู้กูเล่นเว็บไหนจำไม่ได้ เว็บไหนวะ ผมน่าจะเล่น FB มั้งเล่น FB ไปหรือไม่ก็ตีขับไปนี่แหละ เลยบ่นไปแล้วบ่นไปดอกหนึ่งพอมายูฟ่าเอาสักหน่อยวะ เมื่อกี้ได้คืนทุนนะฮะเมื่อกี้ได้คืนทุน โอเค เมื่อกี้ได้แล้วไปต่อ bet 20ฮะ เมื่อกี้คือทั้ง bet 5 บาท10 บาทได้เหรียญก็คืนทุน ลองดูดิเพิ่มเป็น20จะได้หรือเปล่า เฮ้ย ว่าเจ๋งรอบนี้น่าจะเจ๋ง <coughs> น่าจะเจ๋ง เจ๋งแน่นอนอยู่แล้ว คือไม่ต้องสืบ หลายคนอาจจะสงสัยเฮ้ยพี่มึงรู้ได้ไงวะ เอ้ยพี่เดินทางเส้นทางนี้มาก่อนเลยน้องพี่รู้แล้วว่า แรกๆอ่ะเราได้ หลังๆเนี่ยมันจะเก็บคืนละ เหมือนมันให้เราเล่นมันให้มาเราแค่เล่นแบบสนุกเฉยๆรู้แนวทางของเกมละพอเรารู้ปุ๊บพอเราเพิ่ม bet ปุ๊บมันรู้ละเฮ้ยเวนนี่เพิ่ม bet แล้ววะเอาแม่งเลย เนี่ยไอ้ปะแป๊บๆเหลือ70ละเนี่ยเหลือค่าข้าวจานเดียวจากตอนแรกอ่ะแดกได้ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์อ่ะ500นี่น่าจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์ก็ไม่ถึงเลยน่าจะไม่ถึงได้หลายวัน2-3 วันอยู่ละ แต่ดูดิเหลือข้าวจานเดียวละ อันนี้คือข้าวไข่ดาวละอ่าฮะอันนี้ได้ข้าวเปล่าละ ได้แบบข้าวเปล่าละเหลือ14 บาทเด็กๆเอ้ย ไปหน่อย มันมี bet 4 บาทไหมอ่ะ มันไม่มีโอ้ยมี bet 2 บาทอยู่ได้อยู่ เอากูหมดเลยอ่ะคือแบบเอากูหมดเลยอ่ะ เห็นปะ หมดแล้วฮะ bet 2 บาทต่ำสุดก็เหลืออยู่50 ตังค์นะครับผมตามนั้นก็เห็นไปแล้วเนาะว่าฟีเจอร์ของเกมนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูอีกเกมหนึ่งกันเลยดีกว่า ไป ก็เติมเข้ามาอีก500นะฮะบล็อกผลไม้บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมใหม่นะฮะซึ่งมาได้สักพักละเกมเนี้ย มาได้สักพักก็ใส่ลักเนี้ยนะครับผมทางชนะที่เชื่อมต่อกันชนะมากกว่า 10,000 เท่ากูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ free spin นะครับผมก็จะเพิ่มก็คือมันจะสุ่มให้อีกทีนะฮะว่าถ้าเราได้สัญลักษณ์ free spin ปุ๊บมันจะบวกกันว่าเราจะได้กี่ครั้งนะฮะ4 ครั้งอันนี้ก็เพิ่มเป็นโอ้แล้ว20 ครั้งเลยนะฮะถ้า3อันลงด้วยกัน โอเคตามนี้นะครับผมส่วนทางนี้ไทยขนาดใหญ่นะฮะแบบเดียวกันติดกันจะทำให้ได้รับเงินรางวัลคูณ2นะครับผมส่วนสัญลักษณ์ก็มีประมาณนี้นะครับผมวายก็แทนด้วยสัญลักษณ์อื่นๆไม่เกมนี้ไม่มี scatter ไม่มี นะครับผมเล่นกันเลยดีกว่า ไปเลยดีกว่าเอ้ยยัง <laughs> เทอร์โบอ๋อนี่ไง เอ้ยส้มป่ะ เอ้าไม่ได้ส้มเหรอ อ๋อมันต้องติดกันมันต้องติดกันเลยอ่ะไม่ใช่ว่าอยู่แค่แถวติดกันนะคือมันสัญลักษณ์มันต้องติดกันแบบนี้เห็นปะ เนี่ยมันต้องติดกันแบบนี้เลยมันถึงจะได้ ใครทักมาวะ เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ย เอาอะไรอ่ะ เฮ้ย free spin โอ้ได้ free spin เฉย ได้เท่าไหร่อ่ะ3 4 5 6ได้6ว่ะ อ๋อนี่คือสุ่ม free spin เหรอเฮ้ยเพิ่งเคยได้นะเกมนี้ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยได้ free spin นะฮะเอ้ยวายสัญลักษณ์นี้คือวายนะฮะ เริ่ม เนี่ยสัญลักษณ์สีเหลืองนี่สีเหลืองนะคือวาย โอ้ยเลข7โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ได้ว่ะมันไม่ต่อกัน ได้เท่าไหร่อ่ะคิดว่าได้เท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้ยได้อยู่ โอ้โหได้แค่นี้ โอ้ย โอ้โหไม่ได้เลย โอ้เสียดายว่ะ ครั้งสุดท้าย โอ้โหไม่ได้เลยฮะ รางวัลทั้งหมดนะครับผม บอกเลยว่า ของจริง ของจริง ก็ได้มากำไรมา200นะครับผมก็ถือว่า
Okay.
มันยัง นะ <laughs> เกมเมื่อกี้ก็เสียไป500ไปอีกหนึ่งทีไปกดเทอร์โบให้ด้วย คือเพิ่ม bet เป็น20 บาทเอ้ยมาอีกแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ยได้อีกแล้วว่ะ เฮ้ยแต่มันช่องน้อยว่ะช่องเล็กๆเอง โอ้ได้แค่2 what the fuck เอ้ยเดี๋ยวเราได้เรา bet 20ไปนะ สุ่มจะรักสุ่มจะรัก เฮ้ยเฮ้ยขอเลข7เฮ้ยบาร์เหรอ เฮ้ยแต่รักบาร์นี่ถือว่าเยอะอยู่นะ โอ้ยแล้วกูจะได้ปะเนี่ยถามจริง โอ้โหไม่ได้เลย อันแรกก็ไม่ได้แล้วโอ้ย โอ้ย เฮ้ย ได้เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้กำไรเฉยได้กำไรเยอะเฮ้ย หยุดเลยกูหยุดเลยกู หู ขาดทุน100 เดียว อ่ะเดี๋ยวลองเล่นต่อดูนะลองเล่นต่อดู อุ้ย free spin มารัวๆเลยนะเมื่อกี้นี้ เฮ้ย เฮ้ย เล่นให้คืนทุนเกมแรกเสียไปใช่ปะ500นี่เกมที่2เอาเข้ามาอีก500ได้กลับคืนมาแล้วครับผมกำไร62 บาทโอเคก็ตามนั้นครับผมคลิปนี้ก็คืนทุนไปนะฮะก็เป็นว่าคลิปนี้พอตอนนี้แล้วกันนะถ้าใครชอบกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะถ้าลงคลิปใหม่ทุกท่านจะเห็นก่อนใครนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าเจอกัน